จูจ้ว
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือการเล่าย้อนนะคะ ของ One Day with Me วันนี้นะคะเราจะมาตะลุยกองถ่ายที่ช่องเจ็ดแกฉันตาบวมนิดนึง ถ้าใครสังเกตมาคือฉันดูซีรีส์ไว้แกแล้วแบบ <laughs> ฉันดูจบแล้วฉันเศร้ามากเลยฉันอินมากฉันร้องไห้หนักมาก วันนี้ฉันตาบวมไปแกฉันคาดหวังว่าพลังแห่งการใส่แม็กซ์จะช่วยพลางตาที่บวมของดิฉันได้ อุทาหรณ์สอนใจเรื่องที่หนึ่งอย่าดูซีรีส์ที่ชวนน้ำตาแตกก่อนวันทำงานสำคัญสำคัญนะคะ <laughs> สารภาพตามตรงว่าเมื่อเช้าตอนเราเราตื่นมา <laughs> คือเรารีบเดินทางมาเราก็เลยยังไม่ได้เริ่มต้น one day with me แบบตามขนบธรรมเนียมที่ควรจะเป็นคือการตื่นนอนซอฟมาถึงที่นี่นะคะ ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ
เอออะไรอย่างเงี้ยพอนั่งรอเขาพี่ไหมเสร็จแล้วเอ้าเสร็จไงอ่ะฉันไม่ได้ทำ
ภารกิจกู้หน้าม้า นี่ค่ะขอบคุณค่ะ ก่อนหน้านี้หน้าม้าดื้อมาก หน้าม้าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะทุกคนเอาใจยากมากเลย ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เย้ไปเราต้องไปเปลี่ยนเสื้อต่อนะคะไปหน้าแล้ว
ได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนเราไม่ทาปากเพราะอะไรรู้ปะเดี๋ยวตอนถ่ายรายการเราก็จะใส่แม็กซ์
จะเป็นของทางเด็กฝากมาให้น้องซอฟอะ
โอ้ขอบคุณค่ะ มีของด้วยล่ะแกะอะไรอะแกะอะไรได้ปะเฮ้ยแดงเหมือนชุดเราเลยอะมีอะไรอยู่กับพี่ชาด้วยผู้ที่พาซอฟมาทำงาน
เช้ามาก
ตื่นเช้าแล้วมันละตื่นกี่โมง
ตีห้า
ขอบคุณนะ
สู้
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราใส่เสื้อนี้อยู่ใช่ไหมคะ ก็เป็นเสื้อที่เราใส่มาเอง ซึ่งในรายการก็จะมีชุดของรายการด้วยนะคะ เป็นลายการ์ตูนลิขสิทธิ์นะคะ แฟนกันดั้มนะคะ แฟนวันพีชนะคะ จะต้องชอบอย่างแน่นอนโอ้ วันนี้ใส่อะไรดี นี่วันนี้ใส่ช็อปเปอร์น่ารักไหม ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวซอฟก็จะต้องรอ สคริปต์นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการท่องบทกัน ตอนนี้จริงๆ รอพี่วีมาอยู่พี่วียังมาไม่ถึงนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงยี่สิบเก้า นาทีนะคะ ใครที่ติดตามกันนะคะ ก็จะทราบว่าปัจจุบันเนี่ยซอฟเป็นพิธีกรร่วมนะคะ ในรายการการ์ตูนดังสุดสัปดาห์ ใครที่ตื่นมาเช้าทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เจ็ดนาฬิกาตรงทางช่อง 7HD เนี่ยก็จะได้เจอทั้งซอฟนะคะ เจอทั้งพี่วีนะคะ แล้วก็เจอบกเรโกะด้วยนะคะ ที่จะพาทุกคนไปดูอนิเมะญี่ปุ่นนะคะ สดๆ ใหม่ๆด้วยกันอุ้ยอยากกินบ้างอะ กินด้วย พี่ชาร์ปแหวน เธอ โมโลน่ามันยิ้มให้เขา เธอดู เฮ้ยน่ารัก เป็นเรื่องดีๆของวันนะคะทุกคนโมโลน่ายิ้มให้อ่ะรู้สึกผิดเลย รู้สึกน้อนนะเนอะกินปุ๊บแล้วรู้สึกบาปอ่ะขอบคุณน้อนที่เป็นอาหารให้เราซอฟล้างมือแล้วนะทุกคน อืม อร่อยจัง สวัสดีค่ะ พี่วีมาถึงแล้วค่ะ
สวัสดีครั บวันนี้เริ่มถ่ายแล้ว
ใช่
มา
นี่วันนี้หนึ่งวันของซอฟไง วันนี้ซอฟเจอพี่วีนะคะ
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวเราจะเจอกันจริงๆหลายชั่วโมงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วพี่วีอะคะวันนี้พี่วีคือวันนี้
เฮ้ย พี่มีการ์ตูนดังสุดสัปดาห์กับมีวิทยุครับ
อ๋อ
ใช
นี่เล่ยฝากคลื่นฝากผลงานค่ะ
โอ้ยได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
แต่คนดู YouTube เขายังฟังวิทยุอยู่ใช่ไหม
ฝากเลยพี่ ซอฟคนหนึ่งซอฟยังฟังวิทยุอยู่
เอาเหรอ เบื่อเบื่อเปิดมาฟังได้บางคนอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านดู
ค่ะ
YouTube เยอะแล้วนะฮะเหงาเหงาเนี่ยมาฟังแบบวิทยุจัดสดๆนะฮะสองทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ Hits เก้าห้าห้านะฮะหมุนไป เก้าห้าจุดห้า
ก็จะเจอกับพี่วี
ไม่จะเจอกับดีเจคนอื่น
อ้าว
หลอกเจอกับพี่วีครับเจอกับพี่วีสี่ชั่วโมงเลยอ่ะ
เอ้ยสี่ชั่วโมงเอาให้แบบหายเหงาไปข้างนึงเลย
ใช่ ใช่แต่เพลงก็เปิดแบบหลากหลายนะ
หลากหลาย
มีแบบ ไทยสากลเบื่อๆอยู่ๆก็อาจจะนึกหยิบ
อ๋อ
Girls' Generation มาเปิดก็เปิด
อ๋อ
แล้วแต่แต่ว่าตอนตรงนี้ก่อนดีกว่า
ตรงนี้กันดีกว่า
การ์ตูนดังสุดสัปดาห์ก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะการ์ตูนดังสุดสัปดาห์นะคะ
ได้ยินว่าเรตติ้งดีมาก
จริงเหรอเขายังได้เยอะเลย
เออ เขาบอกว่าเรตติ้งนี่พอๆกับละครเรื่องแม่เบี้ยเลย
โอ
เอ้ อ
อันนี้เรื่องจริง
พูดเล่น
<laughs> อ่ะ นี่ไงซอก็คือแบบสายตาแววตาอันใสซื่อ
หลอกง่ายหลอกง่าย
<laughs> เป็นคนหลอกง่ายนะฮะ นี่เลยเดี๋ยววันนี้ซอจะพาทุกคนมาดูว่าตอนเราถ่ายการ์ตูนดังสุดสัปดาห์กันเนี่ย
อืม
เออ ก่อนจะทุกคนเห็นเป็นรายการในช่องเจ็ด
มันไม่ง่ายนะ
ขู่เลยมันไม่ง่าย
มันไม่ง่ายนะไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะ
เอ
ไม่ว่าจะหาพิธีกรคนไหนมาแทนก็ได้นะ
อ โอ้ย
ทำไม่ได้นะ
เลิกไป
บล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อน
สคริปต์มาแล้ว
โทษนะอันนี้สคริปต์หรือพจนานุกรม
ก่อนนี้
อ้าว
เอาอันนี้ไปก่อน มันคลิกมาแล้วถูกไหม
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
อ่า
สิบหกค่ะ
อ่า มันจะลดลงนิดนึง เพราะว่ามันอย่างนี้
อ๋อ
อืม
แฟนๆการ์ตูนเขาก็มีคอมเมนต์มา
อืมอืม
การ์ตูนมันโดนตัด แฟนๆวันพีซเยอะ บางคนก็อยากจะดูเต็มๆ
อ่าอ่า
ก็เลยจะตัดวันพีซให้เต็มก่อน ถ้าในอนาคตอะถ้า
อยากได้ airtime อ่ะ
ถ้า ถ้ามันมีกิจกรรมอะไรที่สปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนเนี่ย
เออ อ่าฮะ
ค่ะ
มันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้อง
อ่าโอเค
อ่า โอเค
โอ้ตอนนี้มันยังไม่มีใช่ไหม
พี่ไม่ต้องบอกผมเรื่องสปอนเซอร์พี่ต้องบอกกล้องซอฟครับ
ครับผม อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผม
อ้าวครับผม
โอเคครับ
อ่ะ
ได้ยินเปล่าทุกคน
สปอนเซอร์นะคะ
คือ เนื้อของซอฟกับวีอ่ะจะเยอะขึ้นถ้าเรามีสปอนเซอร์
อืม ถ้ามีสปอนเซอร์ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ติดตามรายการและอยากเห็นหน้าซอฟนะคะ หรือได้ยินเสียงพี่วีเห็นหน้าพี่วีนะคะ ก็ สาธุนะคะ
กราบขอบพระคุณล่วงหน้า
กราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านล่วงหน้า อ่ นี่ก็คือสคริปต์ความท้าทายอย่างหนึ่งของรายการนี้เลยนะพี่วีส่วนตัวซอฟนะซอฟมองว่าคือการที่การ์ตูนเนี่ยรายการเนี้ยมันการ์ตูนตอนใหม่ทุก week จากญี่ปุ่นตรงมา
อืม อืม ใช่
พวกเราจะไม่เคยดูมาก่อน
ไม่เคยดูอ่ะ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ
เราก็คือต้องอ่านแล้วก็เข้าทำความเข้าใจมันเหมือนเราอ่ะ
อ่าน ดูแล้ว <laughs> ใช่ใช่ใช่นั่นคือความท้าทายมากๆ
ดูมาแล้วเว้ย เออ ไง แล้วคือตัวละครอีกอย่างหนึ่งที่ท้าทายคือชื่อตัวละครเว้ย
จริงค่ะ
คือถึงแม้เราจะเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องอะไรแล้วแต่บางทีอ่ะต้องนึกนะเว้ยว่าเฮ้ยมันมีตัวละครไหนบ้างไงบ้างมันตัวละครเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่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 แล้วแบบว่าเผื่อบางคนอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเป็นพิธีกรรายการนี้เนี่ยได้ดูวันพีซก่อนที่อื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เยอะมากอ่ะ อืม
<laughs> ไม่ได้ดูก่อนที่อื่นนะคะที่เห็นดำเนินรายการนี่ก็คือเราแบบสดพร้อมไปกับทุกคนเลยนะ
เออ ใช่
อ่ะเราก็จะต้องมาแบ่งบทกันแบบนี้นะคะ
เข้ารายการเสร็จปุ๊บโปรยเกม
ค่ะ
เรื่องย่ออุลตร้าแมนเรื่องย่อวันพีซอ๋อมันแปลว่าเรื่องย่ออุลตร้าแมนเป็นพี่วีเนาะเรื่องย่อวันพีซเป็นซอฟนะครับถ้าอย่างนั้นพี่วีก็จะเป็นคนเปิด
งั้นเดี๋ยวซอฟรับ part นี้ให้ดีไหมคะเพราะซอฟพูดเปิดไว้ตรงนี้
ได้ครับ ท้ายเสาร์นี้หมดเวลา
ค่ะ
เป็น เป็นซอฟก็ได้
อ๋อเป็นหนูนะคะ
ใช่
มันจะกลายเป็นซอฟพูดรวดหรือเปล่าคะพี่
พี่ว่าน่าจะมี voice over พี่มาขั้น
อ่าโอเคโอเค
<laughs>
ไม่งั้นก็ช่วยกันเสริมก็ได้จริงๆแล้วตอนจบอะปกติรายการก็ช่วยกันเสริม keyword
ใช่ใช่เสริมก็ได้ แบ่งกันได้เออก็ดีจะได้ดูแบบเป็นธรรมชาติ
นะคะ เอาละค่ะ
ไปลุย
หลังจากที่เราแบ่ง part กันแล้วนะคะสิ่งต่อมาที่เราต้องทำก็คือนั่งจำเรื่องย่อนะคะ <laughs> อันนี้แหละคืออะไรที่ เหมือนอ่านหนังสือสอบเหมือนกันนะ
แต่นี่ถือว่าทุกคนมาเห็นตอนแบบเวอร์ชันง่ายแล้วอะ
อ่าเวอร์ชันง่ายเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ย อี พี นึงกี่แผ่นนะพี่
สามแผ่นสี่แผ่น
สามสามสี่แผ่นน่ะแล้วก็แบบโอ้โหเป็นปลืดเลยเนาะ
เออไปลุย
อ่ะ เราต้องลุยกันต่อนะคะตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงห้าสิบแปด นาทีนะคะห้าสิบเก้าแล้วกำลังจะเก้าโมงเราก็จะต้องจำบท ท่องสคริปต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ถือว่ายังเป็นเวอร์ชันที่ง่ายขึ้นนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาซอฟต้องแบบจำเรื่องย่อคือซอฟแทบจะเขียนเป็น mind mapping เลยนะเขียนเป็นกราฟเป็นแบบต้องจำตัวละครให้ได้นะคะเพราะเหตุการณ์มันมันมีหลายอย่างแล้วเราก็กลัวว่าเราจะนำเสนอผิดนะคะแต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ง่ายขึ้นนะทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นเวอร์ชันตอนก่อนหน้านี้ที่ซอฟบอกว่าแบบโอ้มันอลังการมากเลยนะคะ เก้าโมงสิบสองนาที นี่คือหน้าเซตที่เดี๋ยวเราจะถ่ายกันโอเคค่ะก็เดี๋ยวเราเตรียมสคริปต์แล้วเดี๋ยวเจอกันในเซต
มีแฟลชแสดงแบบ แสดงว่ามีคนดูเราเราก็ช่วยปรับ
ถ้าปรับแล้วเราน่าจะได้แบรนด์ loyalty จากคนดูน่าจะ
ใช่
เป็นการแต่ผมก็อยากมี airtime <laughs> ผมนึกว่าเดี๋ยวผมจะไปออก softpomz แทน
เออ นั่งจัดรายการกันสองคน
เกินห้า
อ๋อโอเค ขอซ้อมนิดนึง test เสียงให้ให้คุณขวัญฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ พบกันนะฮะเช้าวันเสาร์กับรายการการ์ตูนดังสุดสัปดาห์
โอเค คุณขวัญได้ยินไหมคะ
อ๋อเสียงมันก้องก้องนิดนึง
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นครึ่งปีเลย
ตื่นกันหรือยังทุกคน ถ้าตื่นแล้วเนี่ยชวนคุยเรื่องนี้ดีกว่า นี่เราเข้าสู่เดือนสิงหาคมแล้วอะ
ค่ะพี่
เดือนสิงหาคมนี่คือเดือน
เดือนแปดเราเดินทางมากว่าครึ่งปีแล้วค่ะทุกคนแต่มีอย่างหนึ่งที่ซอฟต้องทำแน่ๆ
ทำอะไรฮะ
คือต้อง
การ์ตูนดังสุดสัปดาห์
ห้า สี่ สาม สอง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีประกาศชื่อผู้โชคดีนะครับกับ Rider Virtual Run อีกสามรางวัลห้ามพลาดเลยนะ
เย้กลับมาพบกับพวกเรานะคะในรายการการ์ตูนดังสุดสัปดาห์ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ทางช่อง เจ็ด HD กด สาม ห้า แห่งนี้ที่เดียวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะสำหรับตอนต่อไป เปลี่ยนกลับมาแล้ว โคนันของเราต้องตกที่นั่งลำบากซะแล้วล่ะค่ะทุกคน
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับซอฟและพี่วีนะคะในรายการการ์ตูนดังสุดสัปดา
การ์ตูนดังสุดสัปดาห์โอ
ห์ ต้องลุ้นเอาใจช่วยกันนะคะให้โคนันมาช่วยไขความจริงกันในตอนนี้ค่ะ
้ ครับผมเพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวอ่า
เท่านั้น
แต่ว่าวันนี้เรามีสองการ์ตูนถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะฮะไปดูการ์ตูนกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ผ่านไหมคะคุณขวัญ
ค่ะไม่ติดค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เปลี่ยนชุดมาอีกแล้ว ตอนนี้เราถ่ายตอนที่สี่แล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ถ่ายเสร็จแล้วทั้งหมดสี่ตอน ต่อมาเดี๋ยวซอฟก็จะทำการลงเสียงนะคะ เป็น voice ลงสปอตนะคะ ไว้ใช้ตอนโฆษณานะ อ่ะ ใกล้เสร็จงานวันนี้แหละ เดี๋ยวเราลงเสียงกันก่อนดีกว่าค่ะ การ์ตูนดังสุดสัปดาห์อาทิตย์ที่ แปด สิงหาคมนี้ ทีม Build Diver ได้รับภารกิจครั้งสำคัญ เอาใจช่วยภารกิจยิ่งใหญ่นี้ในกันดั้ม Build Diver Re-Rise เมื่อหนึ่งในกลุ่มสามสาวหมดลมหายใจอยู่กลางแม่น้ำ แต่โคนันไม่เชื่อว่านี่คืออุบัติเหตุ ชมก่อนใคร เจ็ดนาฬิกาตรงทางช่อง เจ็ด HD ที่นี่ที่เดียว ชมก่อนใคร เจ็ดนาฬิกาตรงทางช่อง เจ็ด HD ที่นี่ที่เดียว เสร็จแล้วของเรา ต่อไปตาคนนั้นค่ะ มีคนยืนท่องอยู่นะคะ
กันดั้มสีดำที่ทรงพลังปรากฏ
อะไรนะปรากฏตัวขึ้นอย่างนั้นเลยพี่
จะมากอบกู้หรือ
นี่เราดูพี่วีลงเสียงกันดีกว่านะคะ
ภารกิจใหม่ที่ทีม Build Divers ยังไม่เคยทำมาก่อน จะเป็นอะไร จะยากแค่ไหน ลุ้นไปกับยอดนักสืบจิ๋วโคนันในตอนจบของความลับในเต็นท์ที่ถูกเผา ชมก่อนใคร เจ็ดนาฬิกาตรงทางช่อง เจ็ด HD ที่นี่ที่เดียว
โอเค
ของวีเหลือเมาส์เสด็จเจ็ดสี
ของซอฟเสร็จแล้ ว เย้
เมาส์เสด็จเจ็ดสี
Good job วันนี้นะคะซอฟก็เสร็จงานแล้วจากกองถ่ายช่องเจ็ดนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะพี่วี เดี๋ยวไว้เจอกันอีก
ขอบคุณครับ
น
กลับี่บ้านเผื่อด้วยนะ
กลับบ้านเถอะได้พี่ เดี๋ยวหนูกลับบ้านเถอะนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บของก่อนนะคะ พี่คะเสร็จงานแล้ว เดี๋ยวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายกล้อง ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล กลับบ้านมาแล้ว กลับมาก็เจอกับกล่องพัสดุสองกล่องนะฮะ สวัสดีแมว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 อยู่ไหนอะเฮ้ย คนหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ คนนี้กลับมาสวัสดีมามียังครับ สวัสดีครับ สวัสดีเร็วลูกหน่อย อืม มันจับตัวเยอะจับตัวเย็น ข้างหลัง เอ้าเอ็กจี้ เอ็กจุ๋มสวัสดีครับเอ็กจุ๋มมาต้อนรับหนูเหรอครับอือหือคิดถึงไหมหมามีออกไปทำงานตอนเช้านะฮะ โอ้โอเค โอเคค่ะ ชืบนี่คือพัสดุที่มาวันนี้อ่ะอยู่ดีๆ one day with me มีแกะกล่องด้วย ก็เพราะว่าวันนี้เรามีกล่องพัสดุมาส่งไง ขอดูก่อนนะ อันนี้ เอ่อ อ๋อ อันนี้ของรีวิว เก็บไว้ก่อนยังไม่แกะนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่ส่งมาจากอเมซอนเนี่ยสิ อะไรอ่ะ หาคัตเตอร์ก่อน แทนแทนมาแล้วจ้าจ้าโอ้โอ้ อ่ะ ถ้าเกิดเปิดมาแล้วเป็นของรีวิวซอก็จะยังไม่โชว์ให้ทุกคนดูนะหนึ่งสองสาม เฮ้ ทุกคน ซอฟได้ของซ้ำเอางี้ซอฟไม่ได้ตัดต่อเลยนะ ก่อนหน้านี้ ซอฟถ่าย pop it แปลกไป ทุกคนน่าจะเคยเห็นด้วยกล่องนี้แล้วใช่ไหมคะ ทุกคน มันมาซ้ำสองอันน่ะ มันมาซ้ำเฮ้ยมาซ้ำทั้งออเดอร์เลยนะ ทุกคน มาซ้ำจริงๆหรอหรือว่าเราโดนเบิ้ลตังไปสองรอบอ่ะเฮ้ย เราเผลอจ่ายตังไปสองรอบหรอ บ้า บ้านะเราเผลอจ่ายตังไปสองรอบหรอ Oh no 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 เอาไงอะซอฟก็ต้องไปนั่งเช็คใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ บ้าน่ะ อืมอืมอืม ครับ เออ ของมันมาส่งซ้ำอะ
เราทำอะไรกับมันได้บ้าง
โอกาสเลยเอาไปขายต่อ
ขายต่อเลยเหรอ เฮ้ยแต่เรางงอ่ะ
ขายบวกราคาด้วยซอฟ
บวกราคาด้วยเลยเหรอ
อืมบวกค่าส่งอะไรเงี้ยซื้อมาเท่าไหร่อันเนี่ย
โอ้จริงด้วยอ่ะ มันเหมือนโดนบวกมาสองรอบอ่ะ
อ้าว
เราไม่ได้อยากได้ถึงสองอันนะเรามีแล้วเธอแล้วมันซ้ำทั้งออเดอร์เลยเธอดูดิ
เอา
ซ้ำยันอันนี้เลยอ่ะ มันมีของอีกอันหนึ่งที่ซ้ำด้วยที่ที่ซอฟตอนนี้เปิดเผยให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ on air ที่เป็นซอฟรีวิวเฮ้ยไม่มั่นใจอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปเช็คกันแล้วว่า แต่เราจำได้ว่ามันเหมือนมีครั้งหนึ่งอ่ะ เราโดน cancel order ไป แล้วเราก็เลยกดสั่งใหม่ เป็นไปได้ไหมว่าออเดอร์ที่เคย cancel อยู่ดีๆ มันก็แบบไม่ cancel แล้ว
ตีต่างขึ้นมาเองว่าแบบ
เออแล้วก็หักตังค์สองรอบ ฉันจะเอามาทำอะไรอ่ะ โอ้เนาะเป็นวันที่แปลกเนาะอยู่ดีๆก็ ก็ ก็ได้ของซ้ำมา และนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งในชีวิตประจำวันนะคะที่ซอฟแบบว่าไม่ถ่ายไว้ก็คงไม่ได้ก็คือแมวชอบมาบังทุกจอที่ซอฟมีนะคะไม่ว่าจะเลนส์กล้องแล้วก็โชว์ก้นในซอฟด้วยเอาจริงนะวันนี้เราสารภาพตามตรงเลยว่า ตอนนี้ง่วงนอนมากขณะนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงยี่สิบแปดนาทีเองทุกคน แต่ง่วงมากเพราะว่าเมื่อคืนอะก่อนออกไปทำงานวันนี้ตอนเช้าก็คือแทบไม่ได้นอนเลย <laughs> มัวแต่ดูซีรีส์เออไม่ได้หลับไม่ได้นอนใช่ไหมนี่เลยให้มันดูเรียวมากๆ ดึงขนตาปลอมออกด้วยอันนี้ขนตาที่เขาติดให้ของช่องเจ็ดนะ อืมคือตอนติดขนตาแล้วมันฟรุ้งฟริ้งเนาะเอาออกก็ก็ดูกลับมาเป็นเราเป็นปกติดีเราแค่ง่วงนอนนะทุกคน เจ็บหนึ่งวันวันนี้ของซอฟนะคะบังเอิญแหละเอาจริงๆบังเอิญแหละเป็นวันนี้แหละที่จะทำ one day with me เพราะว่าเราไปออกกองช่องเจ็ดไงแล้วเราก็จะพูดตรงๆว่าวันนี้เราเสร็จงานจากกองช่องเจ็ดมาแล้วเราถึงบ้านเนี่ยเรานอน <laughs> เราขอนอนแป๊บแล้วเดี๋ยวเราค่อยตื่นไปใช้ชีวิตต่อนะ <laughs> ทุกคนมีเรื่องจะสารภาพ เราตื่นแล้ว แล้วเราก็ลืมเลยว่าเรากำลังถ่าย One Day with Me อยู่ แล้วเราก็กินข้าว แล้วข้าวเรากำลังจะหมด แล้วนี่ก็คือ <laughs> เอ๊ะทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ปะทุกคนทำเป็นลืมๆมันไปได้ไหม
ซอฟจะให้คนที่เขาเพิ่งรับรู้แล้วให้ลืมเลยนะ
<laughs> ไม่แต่เรานอนไปหลายชั่วโมงไงประเด็นเลยนี่ ทุกคนซอฟตื่นกลับมาอีกครั้งค่ะ นี่ทำไงให้รู้สึกว่าเพิ่งตื่นไงไง ขี่นกไปด้วย เฮ้ยมันตื่นไม่ธรรมชาติอ่ะมันไม่ ไม่ได้คอนเทนต์อ่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วค่ะมันไม่ smooth อ่ะโอ้มันไม่ smooth เอามันไม่สมจริงอ่ะ
สมจริง นี่ไม่สมจริง สมจริงมากซอฟ ซอฟตื่นแล้ว ซอฟไปไหน
ตื่นแล้วค่ะ หลังจากที่ได้นอนนะคะ หลังจากที่ได้ตื่น เออ หลังจากอันไหนอะเราก็สั่งของกินมา คือขนมจีนนะคะ น้ำยาป่าค่ะ จริงๆลูกชิ้นน่ะมีสามลูกนะคะ แต่ตอนนี้เห็นเหลืออยู่หนึ่งลูก เพราะอีกสองลูกน่ะ กินไปแล้วอม เฮ้ยอร่อยจังเลย ทุกคนทุกคนนี่นี่ลูกชิ้นชิ้นสุดท้ายแล้วน้ำเนี่ย อร่อยจังเลย ทำทำไม
ดูกีตาร์ครับ
ดูทำไม
ดูเฉย
ดูเฉยๆอ่ะแล้วไงต่อ
ๆก็ดู
แล้วมันก็ไม่มีเสียงแล้วมันก็ดีดไม่ได้มันก็เล่นไม่ได้ดูทำไมอ่ะ
มันก็สวยดีดูดูแค่สวยไปก่อน
ดูแค่สวย ก็คือไม่ตามผู้หญิงตามกีตาร์เลย
ใช่
กีตาร์สวย อืม
ผู้หญิงสวยตามตามอยู่คนหนึ่ง
อืม ตอบให้ถูกนะ ตอบให้ถูกนะจริงเปล่าตามแค่คนเดียวจริงเหรองั้นเขาถ้าเขาเปิด
จริง
Facebook นะแล้วก็เจอแบบเฟรนด์ที่เป็นผู้หญิงอะ เนี่ยเหนียงออกเลยเนี่ย
ไม่มีไม่มีเพื่อน
ฮะ เอาเพื่อนเสียใจหมดแล้วเนี่ยไม่มี
มีแต่เพื่อนผู้ชายไงไม่มีเพื่อนผู้หญิง
จริงเหรอ ทำไมไม่มีเพื่อนผู้หญิงอะ
เรียนโรงเรียนชายล้วนอ่ะ
อ๋อ
ชื่ออัดซัมชันนั้นเด่นมาช้านานยังมีพยาน
โอ้ยังร้องได้ด้วย
ปรากฏรับรองยังจำได้ด้วยเนาะ
เรียนรุ่นไหนคะ
หนึ่งสองหกครับ เอ ซี หนึ่งสองหกนะครับสวัสดีครับ
นี่นี่นี่เรา เอ ซี ที สี่ห้าสองแปด นี่แหล่งที่ลื่นลมสุขสมทวนหน้าเอเอเราเป็นประชารัฐชาไว้ หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าจริงๆเนี่ยเห็นเห็นอย่างเงี้ยติงต้องไปวันๆเล่นของเล่นเนี่ย ตอนเรียนเนี่ยมหกอ่ะเราเป็นประธานนักเรียนด้วยนะ
โหจริงปะเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะ ที่รุ่นน้ำท่วมใช่ไหม
ใช่ เป็นรุ่นน้ำท่วมท่วมโรงเรียนปิดไปคือโอ้มันค่อนเทอมเลย เศร้ามากเธอ ช่วงชีวิตตอนนั้นมันทรมานมากเลยนะทุกคนมหาลัยก็ต้องสอบเรียนก็ต้องเรียนโอเน็ตก็ต้องโอเน็ตแกดแพดก็ต้องเอาสอบตรงก็ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราสารภาพตามตรงว่าตอนนั้นน่ะจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นประธานนักเรียนเกิดจากการแบบให้ความร่วมมือกันในกลุ่มเพื่อนที่เป็นสภานักเรียนด้วยกันตั้งแต่ม สี่ จริงๆแล้วเอาพูดตรงๆเลยเราว่าเราโชคดีที่ในปีนั้นน่ะทีมสภานักเรียนน่ะเก่งกันมากทุกคน
อืม
คือจริงๆความเก่งไม่ได้มาจากเราคือเราอยู่โรงเรียนแค่สามปีไงจะมีเพื่อนผู้ชายบางคนที่เขาผูกพันกับโรงเรียนมาตั้งแต่แบบประถมอย่างเงี้ย อินไซต์เขาหรือว่าอะไรต่างๆเขาก็จะล้ำลึกกว่าเราใช่แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในรุ่นนั้นมากเลยนะคะ
มูดสภานี่เหมือนในแบบ ฮอร์โมนปะ
โอ้ยถ้าใครอยากจะดูนะคะ เราอสัมทนใช่ปะก็หาดูได้ในซีรีส์ฮอร์โมนน่าจะ feeling อย่างนั้น แต่เราไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องปลอมเปลือกอะไรอย่างนั้น
ซอฟไม่มีปลอมเปลือกเหรอ
ไม่มีปลอมเปลือก
อยากเห็นซอฟปลอมเปลือกอะ
เธออยากเห็นฉันซอฟปลอมเปลือกเนี่ยเหรอ
หมายถึงว่าไปพูดใส่หน้าเขาอะ
ปลอมเปลือก
นะถูกต้อง
เนี่ยพูดละ
ชอบชอบ
สาธิต โอ๊ย
เขาต้องพูดว่าใครไม่พอใจลงมา ลงจาก stage
เธออย่าบูลลี่อย่าบูลลี่นะแสด
ไม่ได้บูลล่
งี
คนเล่นเป็นบอสเขาเท่มากเลยเราชอบมากเลยเป็นเป็นเป็นซีซีรีส์ซีซั่นสุดท้ายที่เราชอบตัวละครตัวเนี้ยตัวเดียวเลย
ใช่เราชอบนักแสดงคนนี้มาก เอาจริงๆเราชอบพีมากเลยนะเป็นไงสารภาพชอบผู้ชาย
เราก็ชอบเหมือนกัน
อ่ะ <laughs> คือเราเถียงอะไรช้าไม่ได้ ช้าเราก็ชอบพีเหมือนกันเหรอ
แอดไมล์ไง
อ้าวมีตัวอะไรวิ่งผ่านเมื่อกี้ทุกคนเจอออสการ์เจอเอ็ดดี้แล้ววันนี้ยังบ่เจอน่ะโน แมวแมวรักมามาไหมเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ซอฟทำทุกวันเลยซอฟจะถามแมวว่ารักซอฟไหมทุกวันเลยแต่ไม่เคยได้คำตอบเลย <laughs> นันนี้รักมามีไหมคะ นันนี้รักมามีไหมคะอย่าทำหน้าเกรงอย่างนั้นนี่นันนี้รักมามีไหมคะนันนี้รักมามีไหมคะนันนี้รักมามีไหมคะ เออฉันก็ยังคงพยายามอยู่ทุกวันไว้แกฉันเข้าใจความรู้สึกของคนที่รักใครข้างเดียวอะแล้วเขาไม่เคยเหลียวแลและเขาก็ไม่ตอบรักแกด้วยมีใครสักคนรักเราไหมไหนๆก็ไหนๆเอ็ดดี้ เอ็ดดี้รักมามีไหมเอ็ดดี้รักมามีไหม ไม่มีใครตอบว่ารักงี้บ้างเลยเหรอสักคนอะเราขอสักคนเนอะ รักเอ็ดดี้ตอบให้หน่อยดีให้แม่ชื่นใจถือว่าโกหกก็ได้มา <laughs> ถือว่าโกหกก็ได้นะตอบแม่หน่อยว่ารักเร็วดูดิดูทุกคนดูขานางอะนางเหยียดสุดอะน้องเขี้ยวเจ้าเจ้าหมุกมิบจุบจับเอ็ดดี้ไม่รักจริงเหรอ มุดทำไมอะฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ
เจนเจน
ตอนนี้ก็นั่งทำงานนะคะกำลังจัดตารางงานอยู่นะคะเพราะว่าทุกคนจะต้องเอ่อทำงานออนไลน์กันใดๆดังนั้นแล้วนี่เลยค่ะตารางงานนะคะของซอฟปอมนะคะนี่ไม่เคยเปิดให้ที่ไหนดูเลยนะเนี่ยเราจะมีตารางงานออนไลน์กันแบบนี้ให้ดูตารางงานย้อนหลังค่ะชืบชืบเป็นไงคะตารางงานทีมงานซอฟปอมนั้นชืบชืบแน่นทุกวันแม้เราจะ work from home กันนะคะก็ยิ่งทำให้เราต้องยิ่งสื่อสารกันเคลียร์ชัดมากยิ่งขึ้นก็จะขอใช้พลังสมอง <laughs> ที่ที่ได้นอนมาหน่อยนึงเนี่ยทำงานให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์ที่สุดนะคะตัวซอฟในตอนบ่ายสามสี่สิบหกนาทีนะคะที่นั่งจัดตารางงาน ทั้งเดือนอยู่พูดถึงเรื่องทำงานนะเราขอนอกเรื่องได้ปะมันมีหนังสือธรรมะเซตหนึ่งที่เราชอบมากแล้วเรารู้สึกมันอ่านง่ายมากลายเส้นก็น่าสนใจเนื้อเรื่องก็ดีที่สำคัญราคาคือถูกมากทำงานยังไงไม่ให้ทุกข์เป็นไง คือหนังสือเซตธรรมะทำทานอันนี้ทุกคน คือค่อนข้างจะมีหลายเล่มหลาย หัวเรื่องอ่ะทุกคนลองอ่านดูอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะคือในกล้องมันกลับหัวอ่ะคือคอนเทนต์ดีมากจริงๆคอนเทนต์ดีมากเล่มละแปดบาทเองคือค่อนข้างเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับธรรมะที่ที่ชวนมองอย่างวิทยาศาสตร์อ่ะปะไม่ได้แบบว่าเอาละเปิดมาทำงานยังไงให้ไม่ทุกข์เอาละปิดงานลงหลับตาสูดหายใจเข้าออกห้านาทีนั่งสมาธิเถอะไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคน get ปะเราชอบประโยคนี้มากอันนี้มาจากหน้านึงในหนังสือนะคะนี่เขาบอกว่างานที่ไม่มีปัญหาก็มีแต่งานที่ไม่ได้ทำเข้าใจปะคือถ้าเราไม่ทำงานมันก็ไม่มีปัญหาไงแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีปัญหานั่นแสดงว่าเราอะทำงานอยู่มันเป็นธรรมดาที่เมื่อทำอะไรลงไปแล้วย่อมเจอกับปัญหาบ้างเจอสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจบ้าง ยิ่งการทำงานกับคนอื่นมากมายก็ย่อมต้องมีโอกาสเจอปัญหาได้มากมายเช่นเดียวกันเมื่อมีคนก็ย่อมต้องมีข้อผิดพลาดแม้แต่จะทำงานกับหุ่นยนต์ก็ยังเจอข้อผิดพลาดอยู่ดีใช่ปะขนาดทำงานกับคอมอย่างเงี้ยโปรแกรมค้างโปรแกรมเด้งยังมีปัญหาเหมือนกันนะคะหากอยากมีความสุขกับการทำงานเราจึงต้องทำงานให้เหมือนเป็นคุณหมอ คุณหมอที่ไม่เคยลืมว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาหายแต่ได้แต่รักษาไปตามอาการวันนี้เจออาการป่วยยังไงก็รักษาตามนั้นวันนี้เจอปัญหาในงานอย่างไรก็แก้ไขไปตามนั้นรักษาไปโดยไม่ยึดติดว่ามันต้องห้ามป่วยอีก แก้ไขไปโดยไม่ยึดติดว่ามันต้องห้ามมีปัญหาในงานอีกนะคะเช่นนี้ไม่ว่าเราจะทำงานหนักเพียงใดรักษาผู้ป่วยมากแค่ไหนเมื่อเราไม่เอาแต่คิดว่าห้ามมีปัญหาหรือว่าห้ามป่วยอีกเลยเราก็จะไม่มีทางทุกข์เพราะความยึดติดที่ไม่มีทางเป็นจริงของเราเอง อันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะซึ่งหนังสืออ่านง่ายมากทุกคนคือเราฟังดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นหนังสือที่เรียกสติได้ดีมากๆเลยนะคะเล่มละแปดบาทเองนะสีสีทั้งเล่มด้วยนี่คือขายมากเลยเนาะเหมือนเราเราได้ค่าโฆษณาแต่เราไม่ได้นะคะนี่เราซื้อมาอ่านเองจริงๆอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันของซอฟแล้วกันที่เราได้มาแชร์ การใช้ชีวิตของเราหนึ่งวันนะคะที่ได้ออกไปข้างนอกเป็นวันที่พิเศษมากๆวันหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงโควิดซอฟก็อยู่บ้านแบบ ถ้าไม่มีงานจำเป็นต้องออกไปจริงๆอย่างวันนี้ที่ออกกองช่องเจ็ดซอฟก็แทบไม่ออกจากบ้านเลยนะคะก็ อ่ะนี่ก็คือ one day with me ของซอฟนะคะถ้าทุกคนชอบเนี่ยอยากติดตามซอฟในวันอื่นๆอีกว่าซอฟทำอะไรนะคะก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปเลยเราเชื่อว่าถ้าเกิดมีคนดูมีคนชอบคอนเทนต์นี้ของเราเนี่ยเราก็มีกำลังใจอยากจะทำต่อนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับคอนเทนต์บนช่องของเราด้วยนะคะยังไงก็ช่วย feedback ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้ซอฟขอจบหนึ่งวันของซอฟแต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้ยังไงเราเจอกับ One Day with Me ตอนต่อไปนะคะอย่างที่บอกถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe YouTube ช่อง softpomz ด้วยนะคะแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย